อ่าก็จะมี
อ่า
ไลฟ์สดของโรงพยาบาลร้างใครที่ดูจะรู้ว่าได้เลขอะไรตอนนี้เขาเริ่มพิมพ์กันมา
เช็คเสียงแป๊บนึงลูกเพจ
รู้จริงศูนย์ห้ารู้จริงมีคนติดตามนะใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามนะครับก็เออจริงๆอยู่ในเพจนี้อยู่แล้วล่ะ
สวัสดีค่ะลูกเพจเดี๋ยวเช็คสัญญาณเสียงอ่าน่าจะได้แล้ว
ไปดูใน YouTube ก็ได้ นะครับผมของกองสลากพลัสนะฮะกับเลขผีเฮี้ยนเราหาเลขเด็ดกันทุกๆงวดแล้วก็เรา
มือสั่น
ขอฟังให้
กำลังจะเติมเต็ม ใน คอนเทนต์
สวัสดีค่ะลูกเพจได้ยินเสียงสัญญาณชัดเจนไหมคะคือตอนนี้เวลอยู่ที่กองสลากพลัดนะคะหรือว่ากองสลากพลัดดอท
หาเลขเพิ่มเติมในอีกไม่ช้านี้เพราะฉะนั้น ติดตามไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ
คอม นะคะก็
อยากเจอพี่น็อตสักครู่ครับคุณบอยธนบุรีท่าพระครับสักครู่ครับพี่น็อตกำลัง
วันนี้เรามีนัดเช่นเคยค่ะ ก็จะเป็นทุกๆของวันที่หนึ่งเนาะ วันที่หนึ่งแล้วก็จริงๆต้องเป็นวันที่สิบหกเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นสิบเจ็ดเพราะว่าเมื่อวานวันครูนะคะสิบหกมกราคมอันนี้ในนี้มีเงินหรือเปล่าคะคุณแม่
เตรียม เงินรางวัล มูลค่ามหาศาลงวดนี้ที่จะไปแจกให้กับลูกค้า เดี๋ยวแกมาแน่นอนครับ มีข่าวสารอะไรจะอัปเดตอีกไหม
ตอนนี้เงินมา
อันนี้
จ๊ะ
เงินเงิน
กี่ร้อยล้านคะ
ในนี้สามสิบ
มาแล้วใช่ไหมครับ
แม่เดิน
มาแล้วครับเงินมาแล้วครับ
อ่
เงินมา
วันนี้
า
แล้วนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราให้ดูเงินดีกว่า
มาเกาหลีเลยครับคุณ
นี
คุณออส่นะครับโอ้โหเกาหลีนอร์เวย์ก็มาครับคุณ
อ่ะลูกเพจตอนนี้
เพชรดาภานะครับเกชดาภาขออภัยนะครับถ้าอ่านชื่อผิดนะครับ
กระเป๋าใบนี้นะคะลูกเพจ เงินนะคะเงินเน้นเน้น
อ่าเอฟซีเมียนมาก็มีเยอะแยะเลยเออเพื่อนบ้านเราก็ซื้อลอตเตอรี่บ้านเราเยอะเนาะ
โอ้ยคุณแม่อันนี้ถอนมาจากธนาคารหรือเซฟ
รวมถึง
ธนาคารจ้ะ
คะคุณแม่
ซื้อผ่านทางแอปกองสลากพลัสก็เยอะ
แล้วก็เอามาจากเซฟเรา
ว้าว
เช่นกันนะครับ
โอเค
อ่ะ
ขออนุญาตหยิบสัก
ใครดูอยู่ในนี้ฝากกดแชร์กดไลค์แชร์เข้ามาเยอะๆนะฮะ
หยิบสักหนึ่ง แม่วันนี้หนูหนูหนูเอากระเป๋ามา
ขอให้ทุกท่านนั้นโชค
หนูใส่ไม่พอ
อ๋อใส่ไม่พอ
ดี
อันนี้พี่น็อต
อยากไปหา อยู่มุมไหนของประเทศก็จะไปครับ
ใส่ไม่พอนะจ๊ะวันนี้คือกระเป๋าของ
อันอันนี้คือกี่ล้านเอ่ย
สามสิบ
ว้าว
สามสิบล้าน
อยากโพสต์รูปภาพถูกรางวัลใหญ่ครับ
วันนี้เอาเอากระเป๋ามานะคะแต่ว่าเหมือนจะเก็บสามสิบล้านไม่พอ
อ่าคุณกัญญาลักษณ์นะครับก็ขอให้โชคดีเช่นกันครับอยากโพสต์เดี๋ยวได้โพสต์
เห็นเงินแล้วใจสั่นเห็นงานเป็นลมแต่เห็นเงินแล้วสู้ตาย
อยากโพสต์เดี๋ยวได้โพสต์ เอ๊ อะไรแวบแวบว่าอะไรแวบแวบว่า อ่า
ทุกคนคะอันนี้เงินจริงๆนะคะสามสิบล้านบาทอยู่ในกระเป๋านะคะเงินสามสิบล้านบาทจากกองสลากพลัสแล้วก็กองสลากพลัส
อ่ายังไม่ค่อย คุณเดือนเต็มเชียร์ให้มาพัทยาค่ะ
ดอท คอม นะคะ
เดินอ่า
เดี๋ยวเราจะมารุ้นรางวัลกันว่าวันนี้ใครจะเป็นเศรษฐีใครจะได้รางวัลที่หนึ่งแน่นอนว่าถ้าหากว่าถูกรางวัลที่หนึ่งของกองสลากพลัสหรือว่ากองสลากพลัสดอท
ชายแดนกัมพูชาก็ซื้อนะครับกองสลากพลัสคุณไบรอันนะครับขอบพระคุณครับ อะไรแวบแวบ อะไรแวบแวบ
คอม เนี่ย
เห็นแล้วใช่ไหมครับอะไรมาแล้ว
พี่น็อตจะขับรถสปอร์ต ไปหาคุณถึงที่นะคะบอกเลยไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนที่ไหนพี่น็อตไปหาคุณถึงที่แน่นอน
อ่า
เห็นงานเห็นงานแล้วจะเป็นลมแต่เห็นเงินแล้วสู้ตายมากเลย
คุณจันทรา
เอาไปยังอยู่ใช่ไหม
ผมพูดถึงจังหวัดนี้เมื่อก่อนเข้าไลฟ์ด้วย ว่าวันนี้ถ้ารางวัลที่หนึ่งออก
รวยรวยด้วย
เฮ้ยมันจะมีจังหวัดอะไรอีกที่เรายังไม่เคยไปวันนี้ผมพูดถึงอีตาลดุษนะครับอุตรดิตถ์ ไม่แน่ไม่แน่อ่ารอดูเลยนะครับมาเลเซีย
ครั้งที่แล้วที่เราไปกันสองคนเนี่ยรางวัลที่หนึ่งคือกรุงเทพเนาะ
โอเคคุณเอริสนะครับเอริน
ใช
ที่เราไป
นะครับผม่ขออภัยฮะ
แต่ว่าวันนี้รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่นี่
คุณชัยรัตน์ขอเสื้อนะครับเฮ้ยเรามีการแจกเสื้อ
อยู่ที่เรานี่เอง
อยู่ที่เราเนี่ยแหละอยู่
ป่ะทีมงาน
มีค่ะทุกงวดจะแจกเสื้อยืดสองร้อยรางวัล
ที่อีจัน
แล้วก็เลขชุดห้าใบห้ารางวัล
อ่า
อ๋อแจกวันไหนอะครับ
แจกวัน
<laughs> คือวันนี้รางวัลที่หนึ่งเราจะไม่ไปไกลนะคะเพราะว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ที่อีจันแน่นอน
เรามีคิวแจกไหมหรือว่าเราเราจะติดตามกิจกรรมนี้ได้ที่เพจ
ที่เพจค่ะ
ซึ่งอีจันก็ซื้อลอตเตอรี่ของกองสลากพลัสนะคะอ่าไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวเอาให้ดูเอ
อ่า เสื้อเรามีแจกนะครับเสื้อเรามีแจกงวดละสองร้อยรางวัลสองร้อยตัวแล้วก็มี
อ ซื้อจริงๆซื้อจริงๆ
นะฮะแจกลอตเตอรี่ด้วยชุดห้าใบ
ซื้อจริงๆ
จำนวนชุดเนี่ยก็แล้วแต่งวดนะครับแต่ว่าแจกทุกงวดเพราะฉะนั้น
คือต้องบอกว่าของกองสลากพลัสอะอยากได้เลขอะไรคือมีหมด
ลากเพื่อน ลากครอบครัวพ่อแม่
นี่พี่น็อตพี่
เลยนะ
พี่น้องเข้ามาอยู่ใน
น็อตมาแล้ว
พี่น็อตมาแล้ว
เพจกองสลากพลัสให้มากที่สุดนะ
พี่
นี่พี่น็อต
ครับ
น็อต
อ่าจะได้โชคดีไปด้วยกันนะ
คุยกับลูกเพจหน่อยวันนี้
ได้ครับสวัสดีครับ
วัน วันนี้รางวัลที่หนึ่งจะอยู่ที่นี่เนาะอยู่ที่อีจันเนี่ยแหละ
อย่าไปสนใจครับทางกองสลาก อย่าไปสนใจดาราที่ไม่ดังอะไรนะฮะ
อ่าทำไมคุณเปลี่ยนเพจแล้วเหรอครับคุณน็อตครับ
เออเอ้าผม ก็อีจันก็ลูกค้าผมครับ
แหม โอ้สวัสดีครับอีจันครับสวัสดีครับผม
นะครับสวัสดีทีมงานอีจันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ที่กองสลากพลัสนะครับเป็น อันนี้เป็นทีมเป็นทีมกองสลากนะครับ เป็นทีม
ตัวหน้าค่ะ
อ้าวสามตัวหน้า
อ่ะ
เอ้า
เอาสามตัวหน้าออกแล้วนะสามตัวหน้านะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับเจ็ดสามหนึ่งนะครับ
เจ็ดสามหนึ่งใครถูก
สามตัวหน้า
เจ็ดสามหนึ่งนะครับ
บ้างใครถูกบ้าง
เจ็ดสามหนึ่งครับ
ใครถูกใคร
โอเคเดี๋ยวผมไปไลฟ์ตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเราไปคุยตรงนู้น
กองสลากพลัส
ได้ค่ะ
โอเค
ใครถูก
เดี๋ยวเป็นแฟนกองสลากว่าเอา
ใครถูก ชูมือหน่อย
เจ็ดสาม
เจ็ด
ในคอมเมน
หนึ่ง
สามหนึ่งสามตัวหน้าออกมาแล้วนะจ๊ะเอ้ย
ต์ใครถูกชูมือหน่อยอยากได้เสื้อติดตามได้เลยครับมีแน่นอนครับ
เราถูก
เจ็ด
ทุก
หรือเปล่า
สาม
งวดฮะ
เพราะว่า
หนึ่ง
ติดตามกิจกรรมนี้ได้ที่เพจกองสลากพลัสครับ
เราซื้อของกองสลากพลัส .com เราจะเช็คยังไงดี
อ๋อโอ้อันนี้ดีฮะ
จำไม่ได้ว่าตัวเองซื้อเลขอะไร
เท่าที่พี่รู้มันมีตัว
คุณณัฐนันนะครับ
เจ็ดสามหนึ่ง
เสื้อแดงใส่ตุดจีนพอดีเลยถูกต้องครับสีเฮงสีมงคลฮะติดตามครับติดตามครับเรามีแจกครับทุกงวดฮะงวดละสองร้อยตัวรวมถึงลอตเตอรี่ห้าชุดห้าใบ จำนวน
อารมณ์เสียคน
แม่แม่จะไม่
แล้วแต่งวด
ไหนเนาะ
คุยแล้วนะหนึ่ง
ครับ บอสมามอบรางวัลที่หนึ่งให้หน่อยจังหวัดนนท์ครับ
ไม่ไปเกียรติสำนักงานสลาก
แล้วก็ ชื่อแล้วก็ ชื่อเกียรติเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือโคตรเกียรติ
ไหนดูคอมเมนต์ซิบอกว่า
ทำไมพูดถึงไอ้อาร์ตอย่างนั้นล่ะครับ
แฟนตัวยงให้เป็นเสื้อได้ไหมคะหมายถึงกองสลากพลัสใช่ไหมเอ่ย
นะครับมาอย่าไปว่านะครับ
อ่ะ
ใครอยากได้เสื้ออยากได้เสื้ออีจาหรืออยากได้เสื้อกองสลากพลัสเอ่ย
เลขหน้าสามตัวทวนสักทีหนึ่งครับเจ็ดสามหนึ่งนะฮะ
เออ
ใครโชคดีซื้อกับกองสลากพลัสอ้าว
เอาจอไหม
เห็นแล้วไหม
อะไรแวบๆฮะ
เห็นเราไหมเอ่ยลูกเพจ
ซี อี โอ ฮะอะไรแวบๆฮะ
วันนี้วันนี้มีเตรียมมาให้นะครับเสียงเข้าหรือยังฮัลโหลฮัลโหล
ใช่ใช่นี่หมายถึงเสื้อกองสลากใช่ไหม
วันนี้เตรียมมาให้
ใช่ไหมเอ่ย
สามสิบล้านนะฮะผมคิดว่าวันนี้ลูกค้าเราน่าจะถูก
ว้าว
สามสิบล้าน
เราเนี่ยแหละลูกค้า
ชุดห้าใบ
ว้าว
พี่น้อยกำลังเตรียม
อ้าว
เตรียมเงินสามสิบล้าน
กระหน่ำคอมเมนต์กันหน่อยฮะสามสิบล้านจะไปอยู่ที่ใครครับ
ก็คืออยากอยากเช็คมากเลย
วันนี้เมื่อเช้าเพิ่งไปเอาเงินจากธนาคารกสิกรบอกว่าวันนี้ต้องเบิกเจ็ดสิบล้านนะครับเผื่อลูกค้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะ
อ่า แล้วก็สำเร็จดีใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับ
ลุล่วงดีนะครับ
ไม่สำเร็จนะโดนปล้นเมื่อกี้นี้
นี่เราเป็นสมาชิกของกองสลากด้วยนะ
อ่า เห็นแล้วใช่ไหมฮะ
อันนี้คือแฟนตัวแฟนตัวยง
สามตัวหน้าครั้งที่สองเจ็ดแปดหกค่ะ
เจ็ดแปด
อ่าสามตัวหน้านะ
เจ็ดแปดหก
หก
ครับครั้งที่สองเลขที่ออกเจ็ด
เจ็ดแปดหก
แปด
แปดหกครับ
หก เจ็ดแปดหกอ่ะดูตรง
เป็นไงเป็นไงเจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหกครับ
ไหน
เขากำลังคุยกันที่หนึ่งมานั่งตะโกนสามตัว
ดูตรงไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง
เฮ้ย
โอ้ย
โอเค
มันได้ไหมเนี่ย
ทุกคนคะ
โอ้
เจ็ด
สามตัวหน้าเมื่อกี้คือเลขอะไรนะ
แหมมีแต่คนอยากถูกทุก
เจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหกกับหนึ่งสามเจ็ดใช่ไหมดิฉันซื้อ
คนอยากถูกหมดแล้วครับ ทุกคนอยากถูกหมดแล้วครับ
หนึ่งสามหนึ่งค่ะ
สวยไหมภาพ ขอดูหน่อย
วันนี้คือแบบ
โอเค
สวยงาม
นี่ซื้อกองสลากพลัสจริงๆ
สวยงาม ที่เห็นอยู่
เขาเรียกว่าแฟน
อ่า
นี่ไม่ใช่ตั้งที่ตั้งลอตเตอรี่นะ
ตัวยง
อ่า
ไม่ใช่ลอตเตอรี่นะครับ
แอดมินเนี่ย
คืออะไรครับ
เป็นแฟนตัวยงของกองสลากพลัสเลยซื้อเองลุ้นเองบอกเลย
เงินสดนะเงินสดเงินสดสามสิบล้านบาทนะครับไม่ใช่ mock up ใดๆทั้งสิ้นนะ
สดเงินจริงเท่านั้นนะฮะ
ใช่
ใช่
ตัวเลขเงินจริงครับ
เราอาจจะได้นั่งรถสปอร์ตกลับกลับ
อันนี้คือโทรศัพท์รางวัลที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ออฟฟิศเราก็ได้นะพี่เนี่ย
เครื่องสีแดงกันรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่า
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ต้องรีบปิดครับ
ทำไมครับ
ยังไม่ถึงเวลาอย่าเปิดครับ
โอ้เต็มหน้าเลย
เดี๋ยวคนโทร
เงินเต็มหน้าเลยจ้ะ
เพราะมีหลายคนรู้เบอร์นี้เขาเมมกันหมดแล้วทั่วบ้านทั่วเมือง
บิวเราตื่นเต้นอะ
สวัสดีครับพี่อูจำผมได้ไหมหมายถึงใคร
ดันมาทางนี้
โอเค
ดูดิ
ดันแถวหน้า โอเค
อยากได้แฟนตัวจริงเอา
โอเค
แฟนตัวจริงเป็นแฟนแอดมินแทนได้ไหมล่ะ
เป็นแฟนตัวยงไปก่อนได้ไหมคะ
ผมว่าไม่ดีต้องต้องอย่างนี้เดี๋ยว
ยังไงดีพี่
อ่ะ
เลขท้ายเลขท้ายยังไม่ออกเลขท้ายรอก่อน
อ๋อบังไปเลยอ๋อ
เลขท้ายยังไม่ออกค่ะออกไปแค่สามตัวหน้า
ทีหลัง
โอเคครับ
นะคะสาม
ทีหลังเอาไมค์ให้
โอเค
ตัวหน้า
ผมแล้วไปอยู่หลังกล้องก็ได้
มอง ตอนนี้ ตอนนี้เรามองไม่เห็นหน้าพี่น็อตแล้วตอนนี้
ใช่พี่น็อตเงินบังหน้าพี่น็อต
ถือว่าเป็นมุมที่ดีถือว่าเป็นมุมที่ดี
เชิญเข้ามาเลยครับ
เขาเรียกว่าเงินหล่นทับครับ
นะครับผมถูกรางวัลที่หนึ่งนะดี
อ๋ออันนี้มีมีเพิ่ม
เอส แอลเอาของมาส่งนะครับ
มีเซอร์ไพรส์อะไรครับ
มีเซอร์ไพรส์เหรอคะ
ไหนขอดูหน่อยครับ
มันคืออะไรอ่ะ
คอมเพรสเซอร์นะ
อ๋อมันมีเอาผมเซ็นแล้วกัน
อันนี้ของเซอร์ไพรส์เหรอคะพี่น็อต
ตรงนี้เป็น MacBook ครับของทีมโปรแกรมเมอร์หกตัว
อ๋อให้ทีมโปรแกรมเมอร์
เลขท้ายสามตัวนะครับครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกห้า
เลขท้ายสามตัว
อ่ะ
สองเก้าครับ
โอเค เอาเลย
ห้า
ชั้นสิบสี่เอาไปให้โปรแกรมเมอร์เลย
สอง เก้าครับ
ห้าสองเก้าเลขท้าย
ห้าสองเก้า
ใกล้เข้ามาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้วถึงเลขท้ายสามตัวแล้วพี่น็อต
สามตัว
ห้าสองเก้าเคยมีในโฆษณาเราด้วย
อ่าใครถูกใครถูก
โฆษณาที่ถ่ายที่บอกว่าอะไรนะเทปสองหน้ากาวสองหน้า
ใครถูกมั่ง
เก้าสองหน้า
ใช่ป่าวะ
เห็นเงินแล้วตาโตใช่ใจสั่นแทนเลยใช่อยากจะหยิบมาสักกอง
อยากให้คุณคุณน็อตมามอบรางวัลที่ระยองระยองเดี๋ยวเจอผมแน่นอนครับ บอกเลยครับแอบบอกตอนนี้เลยครับระยองนะครับกอง
ว่า
เราเหลือเลขท้ายสามตัวอีกหนึ่งรางวัลนะคะ
สลากพลัส แอบบอกนะแอบบอกแบบทั่วประเทศนะฮะ
เลขหน้าไปแล้วคือเจ็ดสามหนึ่งกับเจ็ดแปดหก
เดี๋ยวระยองจะเจอผมที่กองสลากพลัสศาลหลักเมืองนะครับแล้วเราก็จะมีกองสลากพลัสตลาดแม่แดง
นะ แล้วก็เลขท้ายสามตัวออกไปแล้วหนึ่งรางวัลก็คือห้าสอง
ห้าสอง
นะครับ
เก้าเนาะ
เก้า
แล้วเราก็จะมีกองสลากพลัส ติดริมถนนสุขุมวิทข้างร้านส่งไข่ไก่นะครับเดี๋ยวเจอผมแน่นอนนะฮะ
พอจะบอกได้ไหมโปรเจกต์นี้มันอะไรยังไงบ้างพี่
ถ้าวันนี้
ก็
เรา
รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่กองสลากพลัสเนี่ยพี่น็อตขับรถไปหาแน่นอนนะคะ
จะปิด ออนไลน์แล้วไปขายออนไลน์
ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไร
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ครับ
ไป
มันเป็น
ไม่ใช่
แน่นอนและเราก็จะไปด้วยเออไปแสดงความยินดี
โปรเจกต์ใหญ่เฉพาะจังหวัดระยองเริ่มต้นที่จังหวัดระยองรอดูแล้วกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ครั้งที่แล้วเราสองคนไปเนาะเป็น่หนุ่มโอปป้า
ใช
หลายๆคนตามนะที่เราไปหาเลขรายการเลขผีเฮี้ยนในไลฟ์สดหลายๆคนรู้หลายๆคนตามอยู่
เนาะโอปป้าที่คอนโดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คืออันนี้คืออะไรคะเจ็ดห้าสี่หกหนึ่งศูนย์นี่
งวดนี้เรามีเลข
ถูกหรือเปล่า
คืออะไรคะ
อะไรบ้าง
ครับมี
ถูกหรือไม่ถูกคะ
แปดสาม
มีใครถูกไหมเอ่ย
ศูนย์ห้า
แปดหมายของพี่นะของพี่มีแปดสามแปดสามสามแปดเจ็ดเจ็ด
ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะเหลือรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
อ่าเจ็ดเจ็ดจากบ้านล้างร้อยปี
โอ้ยใจ
นะคะ
อ่าแล้วก็ศูนย์ห้าใช่ไหมแจ็คที่เราขึ้นไปสองคน
จะขาด ใจจะขาดแล้ว
ใจจะขาดอันนี้
ศูนย์ห้าที่
รอบแรกปีที่แล้วศูนย์ห้า
หมายถึงในลอตเตอรี่ใช่ไหม
ศูนย์ห้าที่นพวงศ์
ครับคุณรารินเว้ยเฮ้ยถูกห้าสองเก้าเว้ยเฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
ยินดีด้วยครับห้าสอง
ยินดีด้วย
ห้า
เก้า
ครับ
สองเก้า
อุ้ยมีคนบอกซื้อห้าสามเก้า
สวัสดีทางอีจันนะเราไม่ได้ลืมทางอีจันนะครับ นะครับ
อีจันมีคนดูแล้วเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
สามล้านแล้วค่ะ
ของเราเท่าไหร่ครับ อย่าบอกนะสามร้อย
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะฮะเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ
เลขท้าย หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งเก้า
ไม่มีค่ะ
นะครับเดี๋ยวขอทวนรางวัลเลขท้ายเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งห้าสองเก้าเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ
หนึ่งหนึ่งเก้า
รางวัลถัดไปจะเป็นสองตัวล่างนะครับ
ครับ
สองตัวล่างนะครับ
เตรียมตัวไว้เลยสองตัว
เจียมตัวเจียมตัว
พันคูณพันครับ
ไม่มี
พี่น็อตนะ
เราเป็นใบ
เอ้า เราอย่ามาตอแหลดีกว่าว่ารถประเทศไทยไม่มีหวยใต้ดิน
อ่านี่หนูแฟนคลับกองสลากพลัสนะพี่น็อตนี่อ่า
ใช่ไหม โอเค
มันมีที่อื่นแต่ตรงนี้เราไม่มี
เราไม่ได้เราไม่ได้ขาย
ที่นี่เราไม่มี
แต่เราซื้อเมื่อเช้า
อ่ะใช่เมื่อเช้าเอ้ย
เฮ้ย
มันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้ว
มันไม่ใช่เรื่องใช่
ยอมรับความจริงกันเถอะ
คือทุกครั้งที่มากองสลากพลัสเนี่ยมือสั่นทุกครั้งเลยไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
ยอมรับความเราเลิกตอแหลกันเถอะว่าเราไม่มีหวยใต้ดิน
ลุ้น
เพื่อนเพื่อนสปปลาวเยอะนะ
สวัสดีทางสปปลาวนะฮะมาแม่มาแม่เดี๋ยวไปสิไป
ไหนวันนี้ ใครมีลอตเตอรี่ของกองสลากพลัสนะคะอยู่ในมือบ้างนะมา
บุกตลาดลาวเด้อเดี๋ยวเจอกัน
เออ
โชว์กันหน่อยนี่อันนี้เห็นไหมนี่เรามีลอตเตอรี่ของ
เอ อ
นี่นี่เลขที่เราเล่นมุกก็คือเลขนี้
กองสลากพลัสนะคะอยู่ในมือเหมือนกัน
เก้าสองห้า
อันนี้เอฟซี
อ่า
ตัวจริง
อ๋อ
เอฟ ซี ตัวจริงทุกงวดบอกเลย
อ๋อเก้าสองห้าห้าสองเก้า
อ่าใช่ครับ
จริงๆเดี๋ยวลูกเพจหาว่าเราแบบโม้ไงเนี่ยนะ
ของเรามีกี่คนแล้วครับ
เรามีจริงเห็นไหม
ตอนนี้หนึ่งพันสามร้อย
อุ้ย
ห้าสิบหกคนครับ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก คนที่ดูไลฟ์สดกองสลากอยู่ตอนนี้นะครับผมไม่ขออะไรมากครับขอคนละหนึ่งแชร์ครับ
อ่ะ เรา
แชร์ให้หน่อยครับจะได้มี
ยัง
อ่ะ
คนมาลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
ไงดี
ทุกคนคะของเพจอีจันอย่าน้อยหน้าค่ะแชร์ไปค่ะแชร์วนไปค่ะเผื่อว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ที่นี่นะคะเอ
กับเราเยอะๆนะครับ เผื่อมีเหตุการณ์น่ารักน่ารักเหมือนคราวที่แล้วอีก คราวที่แล้วโดนตัดสายไปสี่ครั้ง
อ
จากเด็กน้อยสองคนน่ารักเชียว
จากเด็กเลย
สอง
นี่เราอยากจะบอกว่าระบบของทางกองสลากพลัสเนี่ยเขาดีมากเลยนะพอเราซื้อลอตเตอรี่ของเขาเสร็จใช่ป่ะ
เสียดายนะครับ ใครซื้อกล่องสุ่มบ้างครับ
เขาจะมีเนี่ยตู้เซฟเป็นตู้เซฟเนี่ย
อ่ะเมื่อกี้นี้
เห็นไหมเก็บลอตเตอรี่เอาไว้
อันนี้คือของเราใช่ไหม
ก่อนจะเข้าไลฟ์มีคนถาม่ว่ากล่องสุ่มอ่ะกองสลากเขาจะสุ่มกันตอนกี่โมงคะ
ให้ใช เขาจะมีรหัสอะไรรหัสสมาชิกชื่อผู้ใช้สมาชิกเนี่ยให้เรียบร้อยเลยนะแล้วก็มีกล่องสุ่มด้วยมีมีจริงๆกล่องสุ่ม
มันไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมครับคุณต้องซื้อที่สุ่ม จะสุ่มกันตอน
กล่อง
ก็คือ
กี่โมง
สุ่ม
ก็คือจะสุ่มสุ่มเลข
ซื้อไปแล้วอย่าลืมแกะนะอย่าลืมแกะ
ใช่ใช่ก็คือในกล่องสุ่มนั้นมันจะมีลอตเตอรี่อยู่
ใช่กด กดกดสุ่มมันออกมาเดี๋ยวมันขึ้นให้คุณเอง
อ่าแต่เราจะไม่รู้ว่าเลขอะไรจนกว่าเราจะซื้อ
ไม่แต่แต่ไม่แกะ
อ๋
อ่าซึ่งบอกเลย
เลข
อ
ว่ากล่องสุ่มอ่ะหมดเร็วมาก
ท้ายสองตัวนะเก้าสองนะครับ
เลขท้ายมาเร็ว เก้าสอง
เก้าสองนะครับ
เอาไม่มี
เก้ามาเยอะมากสองมาเยอะมาก
เก้าสอง
เก้าสองนะครับก็สอง
ลูกเพจอีจันมีใครถูกไหมครับ
ลูกเพจมีไหม
นะครับ
เก้าสอง
ถ้าใครซื้อห้าสองเก้าอ่ะ
ถูกนะ confirm นะ
น่าน่าจะถูกไหมน่าจะมีไหม สองตัวเก้าสองไม่มี
มีใครถูกไหมครับลูกเพจอีจัน
มีใครถูกไหมเอ่ย
สู้เขาลูก
ทำไมเงียบกริบ
สู้เขา
ทำไมเงียบขนาดนี้
ทำไมสองตัวล่างเก้าสอง
ถูกน้อยเหรอครับ
มีคนมีคนถูกด้วย
เก้าสองมีคนถูกไหมเอ่ยเก้าสอง
ใครถูกกรี๊ดเข้ามาครับ อยากรู้ครับ
เก้าสองมีใครถูกไหม
ใครถูกกรี๊ดเข้ามาครับ
เงียบ
เงียบ
ทั้งออฟฟิศสรุปออฟฟิศกองสลากถูกแดก
เงียบ ออฟฟิศอีจัน
ออฟฟิศอีจันก็เงียบเช่นกัน
ไอ้แก๊ปแม่งมาทำงานไม่ได้ทำงานเอาเงินไปเลี้ยงพ่อแม่ ซื้อหวยแม่งถูกทุกงวด แก๊ปมึงซื้อหวยงวดเท่าไหร่
เท่าไหร่
พี่พี่อันนี้ถามว่าซื้อที่ไหน
ซื้อที่ไหนซื้อตอนนี้โอ้ยหาซื้อที่ไหนก็คือกดเข้าไปที่กองสลากพลัส
เอา ไม่
ดอท คอม นะคะก็จะสามารถเข้าสู่หน้าเว็บได้เลยนะคะ
ถ้าง่าย
กี่พันอ่ะกี่พัน
ง่ายๆเลย ถ้าแอปโทรศัพท์เราใช่ไหม
งวดละสามพันเดือน
ใช่เข้าแอป
ค่าเช่า
ของเบลอะเข้าทางเว็บอ่า
นะครับ
มันจะมีแอปกองสลากพลัส
ดีใจด้วย
ดีใจด้วยครับ
นี่นี่ใน App Store นี่
ง่ายดาย
ก็
นี่ค้นหา
ระหว่างนี้ก็จะเป็นช่วงสุญญากาศนะครับ
อ่า
ช่วงที่เขาทำพิธี
กดเลย
โชว์เลข
กองสลากนี่
ก็จะเสียเวลานานหน่อย แต่เห็นด้วยนะ
แอปพลิเคชัน
เห็นด้วยว่า
มีทั้งสองอย่าง
มันควรจะโปร่งใสแบบนี้
แอปพลิเคชันโหลดแอปเลยนะคะ มีทั้งกองสลากพลัสแล้วก็กองสลากพลัส ดอท คอม นะคะ โหลดเลยโหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าหากว่าอยากจะซื้อลอตเตอรี่ของกองสลากหรือว่ากองสลากพลัสเนี่ยอยู่ต้องอ่าสมัครสมาชิกนะคะ สมัครสมาชิกฟรี ไม่เสียค่าธรรมเนียมในการสมัครอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ สมัครง่ายมากพอสมัครเสร็จก็จะมีเลขรหัสอะไรเรียบร้อยแล้วคุณก็เลือกซื้อลอตเตอรี่ได้เลย
จะได้เวลาด้วยแหละ
ถูกใจอีจันก็พอแล้วโอเค
ถึงพี่เจ้าชู้พี่ดูแล
อุ๊ยคนนี้
เดี๋ยว
อ๋อ ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่ถูก เก้าสิบสอง นะคะ ดีใจด้วยจริง
เย่เย่ได้กล่องสุ่มเก้าสิบสองชุดสามใบนะครับ
ชุดสามใบ
ๆชุดสามใบ
ได้จากกล่องสุ่มหลายคนเลยอย่าหยุดอย่าหยุดคอมเมนต์นะครับ
อย่าหยุด
คอมเมนต์
จ้ะอย่าหยุด
เราไม่มีอะไรจะคุยนะถ้าคุณหยุดคอมเมนต์
สองตัวออก เก้าสิบสอง นะคะ เลขท้าย
ลูกค้ากองสลากทุกท่านที่อยู่ใกล้ๆเอกมัยสามารถ
เลขท้ายสองตัวนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลุ้น รางวัลที่หนึ่งกันเนาะ
แวะมาทานกาแฟฟรีได้ที่ออฟฟิศนะเป็นกาแฟกาแฟสดนะครับ
ก็คือขึ้นมาชั้น ยี่สิบเอ็ด สามารถเดินมาสั่งกาแฟกิน
ได้
ฟรี
ใช่ครับ
ต้องชูอะไรไหมว่าคุณเป็นลูกค้า หรือว่ามีโหลดแอปมาชูเนี่ย
ไม่จำเป็นนะเราไว้ใจกันมาได้เลย
อ่า
เพราะว่าถ้าเขาไม่เป็นแล้วเขาโหลดแอปก็โหลดหน้าตึกนั่นแหละแป๊บเดียว สรุปพรุ่งนี้ขึ้นมาทั้งตึกเลยตึกละ
ตอนนี้ถึงรางวัลใหม่แล้วเนี่ย
เยอะกาแฟไม่พอ
รอรางวัลที่หนึ่ง
อ่ะตอนนี้เรารอรางวัลที่หนึ่งกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นรางวัลที่หนึ่งไปพร้อมๆกันเออเลขท้ายเลขท้ายสองตัวออกเก้าสองค่ะ
ให้พูดง่ายๆก็คือ
เดี๋ยวเรามาทวนกันดีไหม
ใช่ไหม
อ่ะ
ทวน
สองล้านใบ
ออกอะไรบ้างไปแล้วนะคะ เลขหน้าสามตัวนะคะ เลขหน้าสามตัวมีสองรางวัล
คือ นี้
มีเลขอะไรบ้างพี่บิวเลขหน้า
เก้าสองกับเราเนี่ยสองหมื่นคนแน่ๆมากกว่านั้น
เลขหน้า
อ่า
เลขหน้าครั้งที่หนึ่งเป็นเจ็ดสามหนึ่ง
เพราะเลขเราจะมีศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าไง
อ่าแล้วก็มีเจ็ด
แล้วก็เจ็ดแปด
หนึ่งร้อยใบ
แปดหก
หก
ศูนย์ถึงเก้าเก้าแล้ว
นะคะ
แล้วก็เลข
เราขายสองหมื่น
ส่วนเลขท้ายสาม
ท้าย
สองหมื่นเล่ม
ตัวนะคะมีห้าสองเก้าแล้ว
สองหมื่นเล่มก็
กับ
ก็หนึ่งหนึ่ง
สองหมื่นรางวัล
หนึ่งหนึ่งเก้า
เก้า แล้วก็รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะก็มีหนึ่งรางวัลเก้าสองนะคะออกไปแล้วเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเรามารอรางวัลที่หนึ่งกันนะ
อันนี้คุยกับใครอยู่เหรอครับ
คุยกับลูกเพจ
อ๋อ
<laughs> แซวอะ
ทำไมเออเราก็นึกว่าเสียงพิธีกรเนี่ยโอ้เสียงแบบเสียงนุ่มมากอ่ะ
เสียงหัวเราะเอามามานี่มานี่
ทำไมไม่เหมือนเราเลยอ่ะ
อีจันอีจันมานั่งโชว์หน่อยเปิดเสื้อโชว์มามามาเร็ว
ไป
มาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยโชว์ตัวหน่อยนี่อีจันตัวจริงมาเลยนะ
ไป
เอาไม้มาเลยเอาไม้มาวางตรงนี้
นี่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 เอาไปเลยเลย
ไม่ไม่
เอาเอาไมค์เลยใช่ไหมครับ
ได้ไม่นู่นเลย
มามามาอีจันโชว์โชว์หน่อยฮะ เดี๋ยวเขาหาว่าเรามาโนว่าเอาอีจันมาจริงเปล่าอีจันมาจริงเปล่านี่แล้วนักข่าวอีจันครับ
อีจันน่าจะชอบความสนุกในการออกรางวัลของเราอะนะครับก็เลยมา
ค่ะ
เชิญเชิญเลย
ไลฟ์กับ
สวัสดีค่ะ
ครับนั่งเลยครับนั่ง
เราบ่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ
เลยครับนั่งเลยครับ
เขินหนึ่ง
เอ่อโทษนะฮะฉีดน้ำหอมอะไรมาครับ
ค่ะ
ถามเฉยๆ
ลูกลูกมึงเพิ่งคลอด
ถามแทนถามแทนตากล้องฮะ
อ๋อ
ถามแทนตากล้องครับตากล้องส่งสายตาอย่างนี้อยู่
อ๋อตาตากล้องช้ำรักกันเหรอ
อ่อน พอมาอยู่ตรงนี้พูดไม่ออกเลยค่ะพี่น็อต
เข้าจนได้
เชิญนะพูดได้เลย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเบลค่ะชื่อเบลค่ะ
ชื่อคุณเบลทำหน้าที่อะไรในอีจันครับ
เป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามค่ะ
ขอถอดเสื้อเสื้อนอกนะฮะขอถอดเสื้อนอก
เออเออ
อ๋อได้
เออ
เอออันนี้
ถอดเลยเหรอ
ถอดถอดเลยถอดเลย
ถอดเลยครับ
เอาแค่นี้ก็พอมั้ง แค่นี้ก็พอ
อ่า
โอเคครับ ก็สวัสดีทางอีจันด้วยนะครับ งวดนี้นะครับขอให้คนถูกรางวัลที่หนึ่ง
อยู่นี่
อยู่ในเพจอ้าว
อ่ะอยู่นี่
อ้าว อ้าว
อยู่นี่ไง
อยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่าจะได้ไม่ต้องไปไหน
ถ้าอยู่ตรงนี้จะกลายเป็นการมอบรางวัลที่หนึ่งที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ
ครับ
ใช
หนึ่งวินาที
่ โอ้ยสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่าตอนนี้ คุณเบลนะครับจะมีศัตรูทั่วประเทศนะ
ค่ะ
เพราะอยู่ๆประกาศว่าจะรางวัลที่หนึ่งนะ
เอ้ยหนูว่าซื้อเรื่องของพี่น็อตมาตั้งหลายรอบงวดนี้แหละรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่หนู
ครับคุณรัชพัฒน์นะครับบอกว่าอดนะฮะเก้าสองอั้นนะฮะ
เก้าสองอัน
ที่ไหนอั้นนะฮะที่กองสลากไม่อั้นนะครับซื้อได้หมดนะครับ
ไม่อันนะคะ
ทุกคนรอรางวัลที่หนึ่งเราก็รออย่างใจจดใจจ่อนะครับ
เฉียดอีกแล้วเฉียดอีกแล้วคืออะไรอะ
เฉียดอีกแล้วอ่ะ
อันนี้คือถ้าเราถูกรางวัลที่หนึ่งปุ๊บอีจันจะตามประกบไปลุยกับเราเลยป่ะฮะวันนี้
วัยรุ่นเหรอ
ใช่ค่ะไปค่ะไปครั้งที่แล้วก็ไป
อ่า อืม
อืมครั้งที่แล้วไม่ได้ไปไปครั้งที่ไปคอนโด
อ่าไปครั้งที่ไปคอนโดใช
อีจันอีจันหายจากเราไปสองงวดนะครับ
่
งวดที่เรามีเฟอร์รารี่ไปไม่ได้ไปนะครับ
ไปสองวันหายไปสองวันเพราะว่าตอนนั้นเรามีห่มดอยคลายหนาว
อืมซึ่งก็เป็นโครงการที่ทางกอง่สลากฝากเสื้อ
ใช อ่าใช่ใช่
ฝากเสื้อไปให้น้องๆนะครับ
อืม
น้องๆเขาใส่เลยนะเขาชอบมากเขาชอบเสื้อพี่วัดมาก
ครับผม ก็เดี๋ยวเราก็ถ้าอีจันมีอะไรให้เราอยากจะฝากไปบริจาคไปอะไรอย่างนี้เราก็คงมีให้เรื่อยๆนะครับ
อ่ะบิวว่ามา
ว่ามาครับอยากได้อะไรครับ
พอมาอยู่ตรงนี้พูดไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่ต้องอยากได้หนาชิบหายไม่เหมาะกับกรุงเทพ
ฮะ ใช่มือสั่น กลัวจะได้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้โห
พี่น็อตครับตั้งแต่มีสุภาพสตรีเข้ากล้องปุ๊บยอดคนดู สองพัน กว่าแล้วครับ
สองพันกว่าไม่ใช่มันใกล้รางวัลที่หนึ่ง แล้วก็ แฟนๆกองสลากเรานี่แหละกดแชร์ออกไปนะครับ
ของอีจันเท่าไหร่แล้วบิวสองล้าน สองล้านเนาะ
สองล้านนี่คนอะไร เฮ้ยลุ้นครับลุ้น
อ่าลุ้นมากค่ะตอนนี้
ลุ้นครับลุ้นครับ
ตื่นเต้นเพราะเห็นเงินกองโตๆนี่หรือเปล่าเห็นสายตาคุณไม่ออกจากตรงนี้เลยอ่ะ
วันนี้พกกระเป๋ามาใบเล็กไป
ใบเล็กไปไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ท้ายรถไปส่งถึงบ้านเลย ผมเพิ่งไหว้ตาไข่มาถูกแน่ครับนะครับจากทาง YouTube นะ User ซี อาร์ เซเว่น คริสเตียโนโรนัลโดซื้อหวยกับเราด้วยนะครับ นะครับ
มาแล้วเหรอ
มาแล้วนะครับรางวัลที่หนึ่งจะออกแล้วนะครับ กำลังหมุนนะฮะกำลังหมุนนะฮะรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขหกตัวที่ลุ้นที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ตื่นเต้นอ่ะ
เป็นเวลาที่
เช็คก่อนเนาะ
ช่วงนี้เงียบกริบครับ
อันนี้หนูเปิดรอลุ้นเลยนะ
มาแล้วครับมาแล้วเท่าที่เห็น
มาแล้วเหรอครับ
แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้านะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า
พี่น็อตคะหนูซื้อ
ไม่มี
แปดแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง
หนึ่งห้าเก้าคุ้นๆว่าเราเคยไปได้เลขจากไหนมา
ลูกเพจเรามีใคร
มีใครถูกรางวัลที่หนึ่งไหมครับน้องเช็คแล้วกองสลากพลัสไม่มีรางวัลที่หนึ่ง
อ้าว
สองล้านใบไม่มีรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ย
เออ
จริงปะเนี่ย
ไอ้บ้า
จริง
สองล้านใบ
สองล้านใบไม่มีรางวัลที่หนึ่ง
แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า
แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า
เรา เราถูกแค่เลขหน้าไง
แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้ามีแต่ข้างเคียงนะครับ
ข้างเคียง
เดี๋ยวนะฮะไอ้เลขหน้าจากรางวัลที่หนึ่งอันนี้เขาไม่นับนะครับ
อ๋อไม่นับใช่ไหมคะ
แสดงว่าคุณสาร underground แล้วครับผม
มีแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าแปดสี่หมายเลขนะครับ
โอ้โห
แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าแปด
อุ้ย เลขท้ายรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งเป็นชุดสี่ใบ
ใครอ่ะเท่าไหร่คะพี่น็อต
เข้ามาเนี่ย
ถ้าเข้ามานี่ชุดสี่ใบยี่สิบสี่ล้านนะครับเนี่ยลูกค้าคนเดียว
อ
อืมื
ม
เอ้ย
เอาแต่ก็ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยกับทุกท่านนะครับที่ถูกทุกรางวัลนะครับถึง
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ด้วยค่ะ
จะไม่มีรางวัลที่หนึ่งก็มีรางวัลอื่นนะครับ แล้วก็มีแปดแปดศูนย์หนึ่งหกศูนย์
โอ้โห
แปดแปดศูนย์หนึ่งหกศูนย์
มีทั้งหนึ่งห้าเก้าและหนึ่งหกศูนย์เอ้ยหนึ่งห้าแปดและหนึ่งหกศูนย์แต่ไม่มีหนึ่งห้าแปด
จะเว้นกันทำไม
เสียใจ
ใช่หนูเสียใจหนูถูกแปดแปดศูนย์
แปดแปดศูนย์หน้าเหรอ
ใช่แต่หนูแต่แต่เลขหนู
เขาไม่ได้นับเป็นแบบนั้น
เอาเหรอ
อะไรวะ
อะไรวะ
เนี่ยหนูถูก
อะไรของเขาวะ อีจันมาไม่ถูกรางวัลเลย
เนี่ยหนูถูกแปดแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง
อีจันหยุดไปสองงวดเราได้รางวัลที่หนึ่งทั้งสองงวดเลยนะ เออ
จริงเหรอ
จริง ก็งวดแรกเรามาอ่ะงวดแรกเราได้สิบสองล้าน
ใช่ใช่
และอีจันมาสองงวดเราก็ไม่ถูก
ไม่ถูกเว้นไป
พออีจันหยุดเราถูกรางวัลที่หนึ่งสองงวด
ใช่
เออนั่นน่ะสิบิว
พออีจันมาไม่ถูก
แต่มันก็มีงวดหนึ่งที่เรามาแล้วถูก
อ่าใช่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 
ใช่ไหม
โอเคนะครับแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าครับรางวัลที่หนึ่งรางวัลเลขท้ายสองตัวเก้าสองรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเจ็ดแปดหกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งห้าสองเก้ารางวัลเลขท้ายสามตัวหนึ่งหนึ่งเก้านะครับงวดนี้กองสลากพลัสไม่มีรางวัลที่หนึ่งนะครับ
แต่มีรางวัลข้างเคียงเนาะ
แต่มีรางวัลข้างเคียงทั้งหมดหกรางวัล ให้เจ็บใจเล่นนะมีหนึ่งห้าแปด หนึ่งหกศูนย์แต่ไม่มีหนึ่งห้าเก้านะครับ
หนูเจ็บใจกว่า
เฮ้ย โอเคครับยังไงวันนี้เมื่อไม่มีรางวัลที่หนึ่งเราก็ขอจบไลฟ์แต่ไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีไม่ว่าจะมีรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่านะครับเราแจกเสื้อนะครับสองร้อยห้าสิบรางวัลนะครับ สองร้อยห้าสิบรางวัลนะครับเราสุ่มแจกเสื้อให้อยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เท่าไหร่นะสองพันหกสองพันหก
ฮะ อ๋อคนยังดูคนยังดูไม่ลด
ใช่คนยังดูอยู่ค่ะคนยังดูอยู่
แล้วจะให้เราคุยอะไรคุยกับทางอีจัน
หนูเสียใจ
อันนี้ถ้านับเหมือนกันนี่ก็
เสื้อเสื้อ
ดีเลยนะ
ใช
อีจันมี่คนคอมเมนต์เท่าไหร่ดีกว่า
ดูยังไงอะบิว
ไม่ต้องดูแล้วครับเอาเป็นว่าทางอีจันมีคนดู สองพัน คน ไอหมีไม่อยู่ พี่อยากรู้ว่าเราสามารถดึงคอมเมนต์จาก ของอีจันไอคอมเมนต์ดึงได้อยู่แล้ว
ใครอยากได้เสื้อกองสลากพลัส
ใครอยากได้เสื้อกองสลากพลัสจากอีจันคอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยวผมสุ่มจากในคอมเมนต์
อ่าแฮชแท็ก
ห้าสิบตัว
ห้าสิบตัว
ห้าสิบตัวนะคะห้าสิบตัวใครอยากได้เสื้อกองสลากพลัสนะคะคอมเมนต์มาแฮชแท็กมาด้วยเออดีไหม
อืมทางอีจันนะทางอีจันนะคอมเมนต์มาเลยนะครับอันนี้เสร็จแล้วเนาะ
แฮชแท็กมาเป็นแฮชแท็กกองสลากพลัสนะคะห้าสิบตัวเดี๋ยวเราจะสุ่มเลือก
สุ่มเลือกครับ
อ่าห้าสิบตัว
และรับรองครับไม่มีล็อกค่าสุ่มจากทางกองสลาก
ใช่ <laughs> ไม่มีล็อกแน่นอน
นะครับ
มีเสื้อโชว์ไหมครับ
มีเสื้อโชว์ไหมคะพี่น็อต
เสื้อโชว์ นี่ครับนี่ครับไม่ใช่รุ่นนี้ดิ รุ่นใหม่
อ่ามีเสื้อเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะคะ
ใครใส่เสื้อรุ่นใหม่มั่ง
อยากได้เสื้อนี่ไงมีคนเม้นอยากได้เสื้อเต็มเลย
ลูกเพจ ใช่เพราะเสื้อเขาสวยจริง
นั่นแหละขวัญใส่อยู่ถอดมา
อ่า
โอ้ยเดินมาเดินมาเดินมา
นู่นนู่นตัวนู้นค่ะตัวนู้น
หันหันไปเลยฮะหันกล้องไปเลยครับ
ตัวนู้นตัวนู้นค่ะ
นี่
เอาเสื้อออกจากกางเกงด้วยดิมันมันไม่พลักเออ
โอ้
เอาออกเอาออก เอาเออนั่นแหละแล้วก็ยืน bully shaming พวกมึงอ่ะ
มีแต่คนเม้นอยากได้เสื้ออยากได้เสื้อทำไงครับพี่เบล
ได้เลยครับในคอมเมนต์นั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะ
คอมเมนต์มา
สุ่มจับให้ครับ
ห้าสิบตัวนะคะพี่น็อตแล้วก็เป็นเสื้อแบบใหม่ของกองสลากด้วย
ห้าสิบตัวครับห้าสิบตัว ใช่ครับตัวละ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ นะครับเราแจกห้าสิบตัวนะครับ
แค่พิมพ์ว่าแฮชแท็กกองสลากพลัสเนาะ
ได้ครับ
ใช่ใช่ห้าสิบตัวเดี๋ยวเราจะสุ่มมา
นะครับ
ส่วนวันนี้เราก็กลับไปกินมาม่าเนาะ
ต้องเป็นสมาชิกก่อนไหมพี่
ต้องเป็นสมาชิกไหมคะ
ไม่เป็นไรครับจะเป็นไม่เป็นก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาได้เสื้อเขาก็กลับไปเป็นเอง
อืมใครจะใจปั้มเท่าพี่น็อตไม่มีอีกแล้ว
เราไม่ต้องการบังคับบังคับคน เราอยากให้เขาเต็มใจที่จะสมัครกับเรานะครับ
ปังมากเราอะปังมาก
ปังปังปีหน้า
ปังอะไรปังปีหน้าจะสิ
งวดนี้
โอเคครับก็ฝากกองสลากพลัสด้วยนะครับสามารถกดติดตามเพจกองสลากพลัสได้นะครับแล้วก็เราก็มีรายการดีๆอย่างเช่น เลขผีเฮี้ยนนะฮะการพาไปหาเลขนะครับเรามี ซี อี โอ ข้างถนนข้างทาง ข้างทางนะครับในรายการชิมอาหารนะครับแล้วเราก็มีรายการ
กองสลากคอมเมดี้
กองสลากคอมเมดี้
ว้าว
อ่าเป็นซิทคอมรู้ไหมครับเคยดูไหม
พี่เจี๊ยบเคยดูไหม นี่
เรามีเรามีซิทคอมสนุกสนุกมีมาแปด อี พี แล้ว
แปด อี พี แล้วว้าว
ใช่ลองเข้าไปดูครับสนุกสนุกเป็นรายการที่แบบ เป็นเป็นเป็นคล้ายๆรายการตลกในทีวีที่เขาแบบ เคยออกกันแต่เรามาทำของเราเอง
อืม เป็นแบรนด์ของตัวเองอ่าเจอกันในอีจันอ่า
อ่าเดี๋ยวค่อยดูครับค่อยดูครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเก็บตังค์ก่อน
โอเค คนไม่ถูกก็ลุกขึ้นมาค่ะ
คนไม่ถูกก็ลุกขึ้นมาเนาะ ฮะหนูอุตส่าห์เอากระเป๋ามา โหลดแอปกองสลากกันหรือยัง
นี่ไงมีคนอยากได้เสื้อเต
ไหนไหนดูหน่อย
อยากได้เสื้ออยากได้เสื้อ
อ่าถ้าอยากได้เสื้อนะคะ ก็คอมเมนต์มานะคะ โดยการติดแฮชแท็กกองสลากพลัสนะคะเดี๋ยวพี่น็อตเนี่ยจะแจกทั้งหมด ห้าสิบ ตัวด้วยกันนะคะแล้วก็เป็นเสื้อแบบใหม่ด้วยนะคะ เป็นเสื้อรุ่นใหม่สีแดงสวยมากที่เมื่อกี้พี่เขาได้มาโชว์ให้ดูแล้วนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์เนาะ
ใช่
เออเข้ากับธีมอ่ะเราก็สีแดงนะคะ
เราก็สีแดงอยู่นะ
วันนี้ โอ้ไม่ถูกรางวัลนะทุกคน
อืมงวดหน้าเอาใหม่เนาะ
งวดหน้าเนาะ
วันหน้าลุ้นกันใหม่แต่วันนี้ เยอะนะคะห้าสิบตัวรีบรีบพิมพ์กันเข้ามาว่าอยากได้
ใช่ห้าสิบตัวนี่คือหมดไวมากนะ บอกเลย
เสื้อสวยเสื้อสวย
โอเค โอเคถ้าลงไลฟ์ยังไงก็ยังเม้นได้อยู่เนาะ
ใช่ ลงแล้วเรายัง
ใช่
ห้าสิบตัวนะทุกคน
เมนได้อยู่ห้าสิบ ตัวนะคะ ห้าสิบตัวใครอยากได้คอมเมนต์มา
โอ้นี่ไงเม้นรัวๆเลย ไม่มีใครอยากได้เสื้ออีจันบ้างเหรอ <laughs> มีคนอยากได้เสื้ออีจันบ้างไหม
แล้วก็ ของกองสลากพลัสก็คือมีรายการให้ติดตามด้วยนะอ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามได้กันในอีจันนะคะ
เดี๋ยวเจอกันในอีจัน ใช่
ใช่สนุกแน่
ตอนนี้เขาเก็บเงินแล้วอะ
ปีนี้
เขาเก็บเงินลงกระเป๋าแล้วอะ
ไปดูเขาเก็บเงินลงกระเป๋าไหม
เขาเก็บเงินลงกระเป๋าแล้วอะ
เหมือนแบบ
เก็บเงินแล้วอะ สามสิบล้านแต่ว่าวันนี้ก็คือมีรางวัลข้างเคียงนะ
สามสิบล้าน
อ่า มีคนถูกรางวัลข้างเคียงก็
เอาว่าไป ข้างเคียงตั้งเท่าไหร่
ข้างเคียงก็ ยี่สิบสี่ ล้านแล้วนะ เพราะว่าเขาถูกเป็นแบบชุดไง ก็ดีใจกับคนที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ
อืม
ดีใจด้วยมากๆเลย
ครับ
ส่วนเราก็ไม่เป็นไร งวดหน้ายังมี เออ อย่าลืมติดตาม
ความหวังความหวัง
ใช่ ความหวังของ เราต้องมีความหวังนะคะ
มีแต่แฮชแท็กกองสลากพลัสอะ มีใครอยากได้เสื้ออีจันบ้างไหมครับ รู้สึกน้อยใจ
อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเจอกันเดือนหน้านะคะ กุมภาพันธ์เนาะ เริ่มใหม่ รางวัลที่หนึ่งยังไงก็
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ต้องเป็นของเราสักวันน่ะ เรามาทุกครั้งอ่ะ
ใช่ ต้องมีสักงวด
ต้องมีสักงวดที่เป็นของเรา
สองตัวเราก็จะเอา โอเควันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ
โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่บ๊ายบายค่ะ เอาเงินไปเก็บแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้ว